สวัสดีค่ะ มัจฉา ถักโครเชต์ง่ายๆมาแล้วนะคะ อันนี้คือผังลายนะคะ ผังลายเสื้อตัวนี้ ชิ้นหน้าและชิ้นหลัง สีตรงนี้คือเต็มดอกนะคะ ถักเต็มดอกค่ะ แล้วก็ไปต่อกับชิ้นหลังนะคะ ถักเต็มดอกแล้วก็ไปต่อกับชิ้นหลังค่ะ ชิ้นหน้าครึ่งหนึ่งแล้วก็ไปอยู่ชิ้นหลังครึ่งหนึ่งนะคะ ตรงนี้ก็เหมือนกัน แขนค่ะ ใต้ท้องแขนค่ะ ส่วนที่ไม่ได้ มีไฮไลท์แบบนี้คือครึ่งดอกนะคะ ตรงนี้คือครึ่งดอก ครึ่งดอก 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 ครึ่งดอกค่ะ ใต้วงแขนถ้ารัดไปก็เพิ่มโซ่ได้ค่ะ ช่วงที่เราต่อนะคะ ก่อนต่อ ใต้วงแขนก็สามารถเพิ่มโซ่ได้เพื่อไม่ให้แขนมันรั้งค่ะ แต่ถ้าใครถักดอกใหญ่ ก็ไม่ต้องเพิ่มก็ได้นะคะ แต่ถ้าใครแบบ ดูแล้วมันรั้งเราก็สามารถเพิ่ม โซ่ได้ค่ะ ตรงวงแขนนะคะ วันนี้เราจะมาถักลายริมกันค่ะ จบแล้ว ลายริมแขน คอ และชายค่ะ ถักเหมือนกันหมดเลย อันนี้คือช่วงใต้วงแขนนะคะ สามารถเพิ่มโซ่ได้ค่ะ แต่ถ้าดอกใหญ่แล้วก็ไม่ต้องเพิ่มก็ได้นะคะ แต่ถ้ารู้สึกว่ามันรั้งก็สามารถเพิ่มได้ค่ะ เพิ่มโซ่ได้ เราจะเริ่มถักจาก ตรงใต้วงแขนนะคะ เราจะเริ่ม ถักตรงนี้ค่ะ เราจะเริ่มจากใต้วงแขนนะคะ จุดใต้วงแขน ใต้ท้องแขนนะคะ คัดธรรมดาค่ะ ล็อกก่อนค่ะอันดับแรก แล้วก็คัดธรรมดาค่ะ ควักลงไปแล้วก็ดึงด้ายขึ้นมา แล้วก็ X ค่ะ ควักลงไปแล้วก็ดึงด้ายขึ้นมา X X รอบเลยนะคะ แถวแรกคือ X รอบค่ะ X รอบหนึ่งรอบ เพราะว่าตรง ครึ่งดอก มันจะมีเส้นเดียว เราก็จะไป X ให้มัน แข็งแรงขึ้นนะคะ X แบบนี้ไปรอบเลยค่ะ เมื่อเราถักมาถึงจุดที่เราเริ่มแล้วนะคะ เราก็จบงานเลยค่ะ จบงานกับโซ่แรกที่เราขึ้นค่ะ แล้วก็ดึงรวบเลย แบบนี้ค่ะ แถวต่อไปค่ะ โซ่สี่ค่ะ 1 2 3 และ 4 ได้โซ่สี่แล้วพันหัวเข็ม2ครั้งค่ะ พันหัวเข็ม2ครั้ง แล้วก็ลงเป็นหลักค่ะ ลงเป็นหลัก เราจะกะเอาเลยนะคะ ให้ช่วง โดยประมาณค่ะ ให้ช่วงแบบดูแล้วสวยงามค่ะ ดึงค่ะ พันหัวเข็มแล้วก็ปลดทีละ2ค่ะ ปลดทีละ2แล้วก็ปลดทีละ2มันจะออกมาเป็นแบบนี้นะคะ ออกมาเป็นแบบ สามเหลี่ยมแบบนี้นะคะ แล้วก็โซ่สี่ค่ะ พอเราได้หลักแล้วใช่ไหมคะ เราก็โซ่สี่ค่ะ ทำดอกค่ะ 1 2 3 และ 4 พอเราได้หลักแล้วเราก็โซ่สี่ค่ะ เพื่อจะทำดอก แล้วก็พันหัวเข็ม2ครั้งค่ะ 2 แล้วก็ลงที่หลักค่ะ ลงที่หลักที่เราทำไว้ ปลดทีละ2ละ2แล้วก็ ทำทั้งหมดตรงนี้3หลักค่ะ ได้1แล้วพันหัวเข็มอีกครั้งหนึ่งค่ะ พันหัวเข็ม2ครั้งค่ะ แล้วก็ลงไปที่เดิม ปลดทีละ2ละ2ค่ะ ได้2หลักแล้วอีกหลักหนึ่งค่ะพันหัวเข็ม2ครั้ง แล้วก็ควักลงไปที่หลักค่ะ ที่หลักที่เราทำไว้ ปลดทีละ2ละ2ค่ะ เราก็จะได้มาเป็นดอกแบบนี้ค่ะ เมื่อเราได้ดอกแล้วเราทำหลักค่ะ พันหัวเข็ม2ครั้งค่ะ แล้วก็ทำหลักค่ะ ลงให้มันดูแบบสวยงามนะคะ จากหลักนี้มาถึงหลักนี้ให้มันดูแบบสวยงามค่ะ กะกะเอาเลย แบบนี้ค่ะ แล้วก็ ดึง ปลดทีละ2นะคะ ปลดทีละ2ละ2แล้วก็ รวบค่ะ ก็จะออกมาได้เป็นหลักแบบนี้นะคะ พอได้เป็นหลักแล้วเราก็ทำดอกค่ะโซ่4ค่ะ1 2 3และ4ได้4แบบนี้แล้วเราก็พันหัวเข็ม2ครั้งค่ะ2แล้วก็มาลงที่หลักค่ะ ที่หลักที่เราทำไว้ ลงที่หลักนะคะ แล้วก็ปลดทีละ2ค่ะ ทำทั้งหมด3หลักค่ะตรงดอกนะคะรวมโซ่ด้วยก็เป็น4พันหัวเข็ม2ครั้งแล้วก็ลงที่หลักค่ะ ลงที่หลักที่เราทำไว้ พันหัวเข็ม2ครั้งแล้วก็ลงที่หลักค่ะ พอเราได้ดอกแบบนี้แล้วเราก็ทำหลักค่ะพันหัวเข็ม2ครั้ง แล้วก็ทำหลักเลยค่ะ ควักลงไปเลย แล้วก็ ปลดทีละ2ค่ะทำหลักค่ะ ทำหลักแบบนี้ค่ะ ระหว่างช่องนี้ก็ กะเอาเลยนะคะให้มันดูสวยงามค่ะ เมื่อเราได้หลักแล้วเราก็ทำดอกค่ะ โซ่4 2 3และ4โซ่4แล้วก็พันหัวเข็ม2ครั้งค่ะ แล้วก็ควักลงไปที่หลักที่เราทำไว้ เราจะทำแบบนี้รอบไปเลยค่ะ พันหัวเข็ม2ครั้ง แล้วก็ ลงที่หลักที่เราทำไว้ เมื่อเราได้ดอกแบบนี้แล้วเราก็ทำหลักค่ะ พันหัวเข็ม2ครั้งแล้วก็ลงหลักเลยค่ะ ลงหลักเลย พอเราลงหลักแล้วเราก็ทำดอกค่ะ เราจะทำแบบนี้นะคะ รอบไปเลยค่ะ เมื่อเราถักมาถึงแถวสุดท้ายแล้วนะคะ ก็ทำดอกเลยค่ะ 2 3 4 ทำดอกสุดท้ายค่ะ ทำดอกสุดท้าย จบแล้ว เมื่อเราทำดอกสุดท้ายจบแล้วนะคะ ก็จบงานเลยค่ะ จบงานกับ ใต้หลัก ดอกแรกนะคะ ตรงใต้ค่ะ ตรงโซ่สี่ที่เราขึ้นนะคะ เราก็ดึงผ่านเลยค่ะ เมื่อเราคล้องอย่างนี้แล้วนะคะ ก็ดึงผ่านเลยค่ะ ก็จะออกมาเป็นแบบนี้ค่ะ นี่คือจบงานค่ะ เรียบร้อยแล้วค่ะ เสื้อวันแม่ เสื้อของแม่นะคะ มะลิของแม่ สำหรับคลิปนี้ขอบคุณนะคะ ขอบคุณที่รับชม แล้วถูกใจได้ประโยชน์ อย่าลืมกด Subscribe กดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กดกระดิ่งกิ้งๆไว้ด้วยนะคะ เพื่อจะไม่พลาดคลิปใหม่ๆค่ะ ขอบพระคุณและสวัสดีค่ะ